HOT ISSUE รู้นี่ยังไหวไหม The Marvels ทุนสร้างกระฉูดกว่าที่คิด HOT ISSUE รู้นี่ยัง ในที่สุดงบประมาณอย่างเป็นทางการของ The Marvels ก็ถูกเปิดเผยครับ และข้อมูลที่เปิดเผยออกมาก็เป็นการยืนยันว่า The Marvels คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Marvel Cinematic Universe ครับ The Marvel มีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งหนังกำกับโดยนายดาคอสตาที่เจ้าตัวสัญญากับแฟนๆว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะแปลกประหลาดแล้วก็เพี้ยนๆในแบบที่แฟนๆไม่เคยเห็นมาก่อนจาก Marvel Cinematic Universe ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างที่แฟนๆ หนังทราบดีครับว่าโปรเจกต์นี้ของ Marvel Studio ค่อนข้างจะมีปัญหาครับ ประกอบกับเมื่อใกล้เวลาที่ภาพยนตร์จะเข้าฉาย บรรยากาศโดยรวมของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ต้องมาเผชิญหน้ากับการนัดหยุดงานของ Screen Actor Guild ที่ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับทำให้นักแสดงของ The Marvels ไม่ว่าจะเป็นบรีลาสัน ไอแมนเวลานีและเทียวนาเพริสไม่สามารถโปรโมทหนังได้ครับ แถมกระแสในระยะหลังๆนะครับของหนังในจักรวาลมาเวลก็เริ่มจะดูมีปัญหาครับ ที่หนังหลายๆ เรื่องทำรายได้ค่อนข้างจะน่าผิดหวังครับ จนเกิดกระแสว่า Marvel Cinematic Universe อาจจะกำลังอยู่ในช่วงขาลง ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยอดเป็นห่วงหนังเรื่อง The Marvel ไม่ได้ครับ
Not again! Hi.
ยิ่งล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่าทุนสร้างของหนังเรื่องดังกล่าวเนี่ยดันออกมาสูงอีกครับ ตอนแรกมีข่าวว่าหนังจะใช้ทุนอยู่ที่ประมาณ 130 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขนั้นแล้วก็จะนับว่า The Marvels เป็นหนังของ MCU ที่ใช้ทุนน้อยที่สุดก็ว่าได้ครับ แต่จากข้อมูลของ Forbes ล่าสุด ความจริงที่ปรากฏออกมากลับเป็นเรื่องตรงข้ามกันเลยครับ เพราะงบประมาณอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์เรื่อง The Marvels กลับอยู่ที่ 274.8 ล้านเหรียญสหรัฐทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในหนังที่ใช้ทุนสร้างสูงมากๆของ Marvel Cinematic Universe ครับ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าตัวเลขดังกล่าวมาจากค่าใช้จ่ายทางด้าน Visual Effect และงบประมาณทางด้านการตลาดครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทาง Forbes ยังมีการรายงานว่าดิสนีย์ได้รับเงินอุดหนุนประมาณ 55 ล้านเหรียญสหรัฐ จากรัฐบาลสหราชอาณาจักรในขณะที่สร้างภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวครับ ส่งผลให้จำนวนเงินที่ต้องใช้จ่ายจริงๆกับหนังเรื่องนี้เนี่ยลดลงไปเหลือประมาณ 220 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ซึ่งโครงการลดหย่อนภาษีภาพยนตร์ไอที่มาเวลได้ลดไป 55 ล้านเหรียญสหรัฐนี่แหละครับช่วยให้บริษัทผู้ผลิตได้รับเงินคืนสูงถึง 25% ของต้นทุนในสหราชอาณาจักรครับโดยมีเงื่อนไขว่าจะใช้ไปอย่างน้อย 10% ของทั้งหมดในสหราชอาณาจักรครับ เมื่อเปรียบเทียบงบประมาณในการสร้างของภาพยนตร์ใน Marvel Cinematic Universe ด้วยกันนะครับ ตัวเลข 274.8 ล้านเหรียญสหรัฐทำให้ The Marvel กลายเป็นหนังที่มีราคาแพงที่สุดเป็นอันดับ 4 ของ Marvel Cinematic Universe ครับ รองจาก Avengers Endgame ที่ใช้ทุนสร้าง 400 ล้านเหรียญสหรัฐ Avengers Age of Ultron ตัวเลขปิดอยู่ที่ 365 ล้านเหรียญสหรัฐ Avengers Infinity War อยู่ที่ 300 ล้านเหรียญสหรัฐ และมาที่ The Marvel ครับที่ตัวเลข 374.8 ล้านเหรียญสหรัฐ เท่ากับว่า The Marvel กลายเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เดี่ยวๆ ที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดของ Marvel Cinematic Universe ครับ เนื่องจากงบประมาณที่แพงมากๆนะครับของ The Marvel หนังก็เลยต้องลุ้นพอสมควรครับ คือยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องกำไรเลยครับ เอาแค่เรื่องเท่าทุนเนี่ยยังเหนื่อยเลย ตามจุดคุ้มทุนที่มีการคำนวณเอาไว้นะครับ The Marvel ต้องทำรายได้ประมาณ 450 ล้านเหรียญสหรัฐในบ็อกซ์ออฟฟิศทั่วโลกครับ เพราะอย่างที่ทราบครับว่ารายได้ต้องมีการแบ่งให้กับโรงภาพยนตร์ส่วนหนึ่งครับ แต่ถ้าให้สวยๆ แล้วสามารถพูดว่าประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มปาก แล้วก็ The Marvel ต้องทำเงินประมาณ 3 เท่าของทุนสร้างครับ นั่นก็หมายความว่าหนังต้องได้เงินประมาณ 600 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยถ้าประเมินจาก Captain Marvel ภาคแรกนะครับที่บรีลาสันแสดงนำเนี่ยหนังจบลงด้วยตัวเลขทะลุ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับในปี 2019 ครับ ดังนั้นจะบอกว่าไม่มีหวังก็คงจะไม่ใช่นะครับแต่ยังไงก็ต้องลุ้นอยู่ดีครับ ประกอบกับกระแสของ The Marvel ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้แค่ที่บ้านเราครับ แต่เป็นไปทั่วโลกครับ เราดูได้จาก feedback ของซีรีส์ Secret Invasion ที่ดูมีความเกี่ยวข้องกับหนังเรื่อง The Marvel ยังไม่ค่อยดีเลยครับ ดังนั้นใครเป็นแฟนๆของ Marvel Cinematic Universe ลุ้นหนักๆหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับผลงานเรื่อง The Marvel งานหนังส่งท้ายปีของ Marvel Cinematic Universe ครับ
Oh my god, we're a team.
และนี่ก็คือทั้งหมดของ HOT ISSUE รู้นี่ยังในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้าจะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.